ไม่
ค่ะ
ไม่ได้เหรอคะ
พ่อแม่เป็นหมอลำลูกก็คงเป็นไม่ไกลหรอกค่ะลูกประเขียบก็คงจะไม่เป็นบักส้มโอหรอกค่ะ <laughs> ลูกประเขียบก็จะเป็นบักเขียบค่ะ
ลูกหมอลำก็จะเป็นหมอแคน
ค่ะ รอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะไอ้ผมยาย อย่ามากัดผมยาย ไอ้เต้า ไอ้เต้าเพชร
ต้องใส่ถุงเท้าไหมคะ มีถุงเท้าไหม
ถุงเท้า อยู่ไหนไม่รู้ย่า
ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ค่ะ
เอาจบแล้ว
น่ารักรอในกลุ่มแล้วค่ะทีนี้ต้องเล่นกับจวงแล้วทีนี้ ได้ท้องแล้วนี่เอาไปให้ อันนั้นพร้อมเลยให้จวงเลยนะ เพราะว่าจวงนี่เป็นปุริสายเนาะเขาจดทะเบียนวันเมือง รู้จักว่ามีไอ้ผู้หนึ่งเนี่ยไอ้จวง
นี่ใครกัดอะไรไว้เนี่ยเอาไปทิ้งขยะกันลูก
ครอบครัวน่ารักค่ะขอบคุณค่ะว่าทำไมชุดสวยจังเลยใส่อย่างนี้ซื้ออย่างนี้มาใส่ดีเนาะแม่นางเนาะ
ทิ้งขยะปะ สบาย
เออเนี่ย
แม่นางแม่แตนสิใส่บอกของแม่นางมีเป็น50ชุด
อย่างเงี้ยนะ
ชุดแสกอ่ะ
อันนี้เขาเรียกชุดแสกใช่ไหม
ใช่ใส่ไหมล่ะเอามา
ยาวไหมอะแม่
ยาวสิ
เป็นผ้าแบบไหน
มีสารพัดผ้าผ้ายืดก็มีผ้าธรรมดาก็มี
โอ้ยกลิ่นอะไรวะเนี่ย
ผ้าธรรมดาก็มีผ้ายืดก็มี
เนี่ยผ้าแบบนี้ใส่ดีแม่ยืดยืด
นี่มันผ้าลื่นๆ
ผ้าลื่นแล้วมันยืดด้วยนี่
เอาหมวกเหรอคะ
พรวลินกับพรนลิน
เอาหมวกใส่ไม่ได้น้องตัวโตน้องโต ต้องใส่น้องตัวเล็กค่ะ
พลอยทำอะไรจวงจ้ะ
ใจผม
เขาเลยแนะนำว่ามันสิสับสน
เขาจะสลับกันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยค่ะ
หัวใจโตหัวใจโตนะ แต่
สมพวงสีดาวงสีดาจ๋า
ลุกขึ้นลุกขึ้นเลย
ลุกขึ้นเลยทำไมอ่ะโอ้โหลุกขึ้นแล้วดึงผมด้วยเหรอใส่อะไรหนู
ลุกขึ้น
หนูจะใส่อะไรยายอะลูก
ไม่ใช่ไงอ่ะ
ไม่ใส่ยายแล้วโอ้ยใส่ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ใหญ่
ไม่ใส่ยาย
เคยบอก ยังอะเคยบอกว่าเอา
ส่งสลิปไปแล้ว
เอา
เอา
เขาตอนนี้ไม่ตกแล้วค่ะอยู่นี่ก็ไม่ตก
เอา
แจ้งจ่างป่างแล้วมันตกมารอบนึง มาม่วนนำกันในกลุ่มปิดด้วยจ้า
กลัว
21วันที่12 พฤษภา132
เนอะ
บาทค่ะ
ไม่เอาลูกเราอย่าแรงอย่าแรง
เข้าไปดูนะคะดู
ถอยออก
ถ้าใครยังไม่เคยดูหมอลำ
ระวังลงช่วยหน่อย
หรือว่าไม่เคยเห็นแอนอรดีก็รีบเข้ากลุ่มมาเลยนะคะ บางทีก็บางคนก็จะเป็นแฟนคลับของน้องเพชรน้องพลอย ที่ยังไม่เคยดูหมอลำนะคะ เข้าดูได้นะคะ
เจ็บเนาะ
สนุกมาก
ร้องไห้
พนัสฝนตกอีกแล้ว อ๋อ
ทำ
น่ารักจ้า หมอเมาแล้วจ้า
ทำเล็บได้ไงขาเนี่ย ขาเนี่ย
พานทองอมตะ
แก้มนี่ แก้ม
นมัสนิคม
ไหนอุ้งอุ้งสิ
แล้วแถวนั้นเคยไปอยู่ค่ะ
อันไหนอุ้งอุ้งหน่อยสิ อุ้งอุ้งหน่อยสิ เอาอุ้งข้างหน่อยแล้ว เอาอุ้งข้างหน่อย อุ้งอุ้ง อุ้งอุ้ง อุ้งอุ้ง
รอในกลุ่มแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ ยายสามตอพากันไปทำอะไรมาคะวันนี้
เอาอุ้งอุ้งสิ อุ้งอุ้ง ไม่ใช่งอ
สามตอไปทำเล็บมา ทำอุ้งอุ๋ง อะไรนะลูก
อุ้งอุ้งค่ะ
โอ้
ไม่เอาแบบนั้น
ย ตายแล้วยาย โอ้
ร้องไห้แล้ว
ร้องไห้แล้ว
ยายร้องไห้แล้ว
สงสารยายเจ็บ
เอา อึ้งมาแต่ไส
อันนี้มาอุ้งอุ้งแบบนี้ เอาอุ้งมา
อุ้งอุ้งทางไหน
ข้างมา
ร้องไห้แล้ว
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้เลย
ยายร้องไห้
โอ้ยร้องไห้แล้ว
โอ้ย โอ้ย เจ้าวินบ่โทรศัพท์ข่อย มันข่อยเอาไป โทรศัพท์ข่อยไปตั้งก่อน เออ โอ้ย เออ จักอีหยังแน่ โอ้ ทรงผมข่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยายดูก่อน
เอาไปทิ้งขยะลูก
ทิ้งขยะลูก ไปทิ้งขยะเร็ว เอานี้ด้วยอะ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เนี่ย เนี่ย ทิ้งขยะด้วย
ไม่มีฝนแล้วค่ะ ฟ้าแจ้งแล้ว โอ้ย ขอบคุณค่ะ ฝนไม่ตกแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วค่ะ พานทอง มันตกตะเว็นแล้วมันก็แล้ว
กางเกงตัวนี้เอวเท่าไหร่
ไม่จ้าอยู่ไหน
เธออยู่ไหน
แม่เอา 34 มาให้หลายตัวนะ ต้องลอง เผื่อใส่ได้ ถ้าใส่ไม่ได้
รักจ้า โอ้โห เราอยู่ไหนอะ
ยุงลาย ยุงลาย
จองมาได้ที่ไหนอีกไหม
ยุงลายดิ
ไม่ เยอะแยะมากเลยแหละ
มาเร็ว
เอายุงลายมันจะใส่
ไปหาพ่อไป
จ้า
ไปหาพ่อเร็ว
ไป
วันนี้สามตอไปทำเล็บแล้วก็ไปทำผมไปย้อมผมนะคะ มา
เพชรพลอย เอาตังค์ไปให้ยายบีนะ หนึ่ง สอง